ด้วยเสียงสนับสนุน สิบเก้า ล้านเสียงและจำนวนสส สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เสียง พันตำรวจโททักษิณจึงสามารถจัดตั้งรัฐบาลพรรคเดียวได้เป็นครั้งแรกของประวัติศาสตร์การเมืองไทย และยังคงผูกขาดการตรวจสอบในระบบรัฐสภาที่ฝ่ายค้านอย่างพรรคประชาธิปัตย์ชาติไทยและมหาชนก็ยังทำไม่ได้อย่างเต็มที่ รวมถึงครอบงำกลไกการตรวจสอบตามรัฐธรรมนูญได้อย่างสิ้นเชิงโดยเฉพาะวุฒิสภา แม้ตลอดวาระ หก ปีของวุฒิสภาชุดเลือกตั้งซึ่งเปลี่ยนประธานวุฒิสภาถึง สาม คนจะมีการปฏิเสธข้อกล่าวหารับเงินรัฐบาลและมีการใช้เงินล็อบบี้โหวตลงมติแต่กลับมีการยอมรับจากนักจัดการรัฐบาลอย่างนายเสนาะเทียนทองที่ยอมรับหลังจากแยกตัวออกมาจากพรรคไทยรักไทยว่าเขานี่แหละเป็นคนจ่ายเองหรือแม้แต่อดีตประธานสวมนูญกฤตรูปขจรก็ยอมรับหลังหมดวาระสวว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริง
ผมเป็นคนตั้งให้เป็นวุฒิสภาตอนสมัยแต่งตั้งนะครับ <laughs> แล้วก็ไปต่อสู้ให้มันเป็นวุฒิสภาเลือกตั้งมาที่ชัยภูมิ ผมมีผู้แทนยกทีมอยู่ที่ชัยภูมิบอกให้ช่วยไอ้ ไอ้ไอ้ไอ้สุชนน่ะนะ พอเข้ามาแล้วผมก็สั่งพวกนี้แหละ
ของทักษิณ
ครับนี่คือรับสตังค์มาแจก รับสตังค์มาแจกแล้วก็มาเป็นล็อบบี้เวลาว่าเฮ้ยเอาอย่างนี้นะเอาอย่างนี้นะเอาอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นองค์กรอิสระไม่ต้องพูดถึง ขนาดวุฒิสภายังทำอะไรไม่ได้
อีกคนหนึ่งเนี่ยบอกว่าเป็นเอเย่นของน้องสาวทักษิณ
ครับนั่นอยู่เชียงใหม่
โอ้
แล้วเคยมาพบผมที่บ้าน แล้วก็ใช้วิธีการแทรกแซงและแทรกซื้อ ในขณะผมนั่งเป็นประธานวุฒิ นายกทักษิณหรือคุณทักษิณเนี่ยนั่งอยู่ข้างขวาผม ผมพูดกับสภา และขอร้องนายก ว่าสถาบันนี้เป็นสถาบันหลักของประเทศ เราจะต้องปฏิรูปการเมืองแล้วทำการเมืองเพื่อประโยชน์ประชาชน ผมบอกเข้าหนึ่งคุณอย่าแทรกซื้อ แล้วอย่าแทรกแซง แต่เขาไม่ฟัง แล้วเขาก็ทำอย่างที่เขาทำ นะครับ
เขาพยายามที่จะซื้อพลตรีมนูญกิจบ้างหรือเปล่า
ผมไม่บอกว่าเขาจะซื้อไม่ซื้อแต่ผมจะบอกอย่างนี้นะ วันที่ห้าธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ประมาณก่อนสองทุ่ม ในพระบรมมหาราชวัง ถ้าหากว่าผมพูดผิดจากความจริงขอให้ผมพินาศ ฉิบหายเสื่อมคลาย ไม่มีชีวิตอยู่หน้าบัดรนตายในสามวันเจ็ดวันแต่ถ้าผมพูดจริง ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่เขากำลังไปทำพิธีอยู่นี้และที่พระบารมีของพระสยามเทวาธิราชพระแก้วมรกตพระเสื้อเมืองพระทรงเมืองเจ้าพ่อหอกลองในกระทรวงกลาโหม พระพรหมและสิ่งทั้งหลายที่เกี่ยวข้องกับคนไทยทั้งชาติ ขอให้มันพินาศฉิบหายไปทันที เขาพูดกับผมอย่างนี้ครับ เขาทำมืออย่างนี้ ถ้าพี่นูนเอากับผมผมทิ้งไพ่ให้พี่เลย
โอ้
หมายความว่าไงแปลเอาเอง
ชวนหัวด้วยหรือเปล่า
ไม่หัว แต่ถ้าพี่นูนเอากับผมผมทิ้งไพ่ให้ แล้วไพ่ใบนั้นก็ไม่มีกับผม
อืม
ปีที่สองของรัฐบาลทักษิณยังคงเต็มไปด้วยการกำหนดนโยบายประชานิยมขึ้นมาบริหารประเทศอย่างต่อเนื่อง ที่โดดเด่นก็คือโครงการพัฒนาศักยภาพของหมู่บ้านชุมชนหรือ เอส เอ็ม แอล ซึ่งเป็นนโยบายเหนือเมฆที่พันตำรวจโททักษิณบอกว่าคิดได้ตอนที่นั่งเครื่องบินลัดฟ้าไปปฏิบัติภารกิจในต่างประเทศเป้าหมายเพื่อพลิกฟื้นหมู่บ้านด้วยการหว่านเงินลงในแต่ละชุมชนแบบให้ฟรีโดยหวังให้ชุมชนบริหารจัดการเม็ดเงินให้เกิดประโยชน์ด้วยตัวเองแต่ปรากฏว่าโครงการนี้นอกจากจะไม่สร้างงานสร้างอาชีพแล้วยังทำให้ชุมชนท้องถิ่นอ่อนแอลงด้วยเมื่อถูกวิพากษ์วิจารณ์ผลงานประชานิยมติดลบพันตำรวจโททักษิณก็นำการตลาดมาใช้อีกครั้งในรูปแบบเรียลิตี้โชว์แก้ปัญหาความยากจนที่อาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดถ่ายทอดสดทาง ยู บี ซี ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเป็นเวลา ห้า วัน ห้า คืนผ่านกล้องโทรทัศน์ สี่สิบแปด ตัว แต่นี่ก็ไม่ใช่การเข้าถึงแก่นของปัญหาอย่างแท้จริง โครงการเอื้ออาทรผุดขึ้นมามากมายตั้งแต่โครงการโคล้านครอบครัวให้เกษตรกรนำไปเลี้ยงเพื่อขายคืนรัฐบาลโครงการบ้านเอื้ออาทรโครงการคอมพิวเตอร์เอื้ออาทร แท็กซี่เอื้ออาทรซึ่งล้วนเป็นนโยบายที่ไม่ได้ช่วยคนจนจริง
ใช้บัตรพลาสติกนั้นพลาสติกนี้
ครับ
คนชั้นกลางอย่างพวกเราก็ใช้ของฝรั่ง ที่เรียกว่าวีซ่าเรียกว่าอะไร ประเด็นนี้ก็คือโครงสร้างมันมันจึงนำมาสู่การเปลี่ยนแปลงอันที่สามคือโครงสร้างสังคม เมื่อพวกเราทั้งหมดไม่มีกำลังซื้อที่จะไปผ่อนรายจ่ายรายวันแล้วที่มันสูงขึ้นทั้งทั้งรอบมันถี่ขึ้นกับจำนวนที่มันสูงขึ้นและหนี้ที่มีดอกเบี้ยนอกระบบเข้ามาเข้ามาปั่นเนี่ยนะครับ
อ่า ครับ ครับอืม อืม
มันก็เลยทำให้เราหนึ่งหนีไม่พ้นการขายตัวสองคอร์รัปชัน
ขายตัว
กันทุกระดับ สามก็คือว่าวันนี้มันเกิดการผิดศีลธรรมแล้วก็ไปทำลายธรรมชาติ
ครับ
วันนี้ที่น้ำท่วมทั้งหมดเพราะเกิดการลุกป่าขนาดใหญ่ลุกที่ดินขนาดใหญ่
อืม ครับ
ในช่วงที่ผ่านมาสูงมาก
ครับ อืม
ก็จากอดีตด้วยนะครับแต่ว่า
ครับ
มันไปคอร์รัปชันธรรมชาติเข้าไปอีกวันนี้น้ำถึงท่วม สี่สิบหก จังหวัด